ปัญหาโลกแตกสำหรับแฟนคลับวันพีซกับปริศนานะครับสรุปแล้วไคโดกับบิ๊กมัมนั้นเนี่ยพี่แกจะตายหรือเปล่าเนี่ยเพราะดูเหมือนว่านะครับมันก็ยังเป็นคำถามที่ยังกำกวมอยู่จนถึงทุกวันนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับภาควาโนะที่เพิ่งจบไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีเรื่องราวมากมายเลยอย่างเช่นลูฟี่ของเรานั้นได้ก้าวขึ้นได้เป็น4จักรพรรดิหรือเรื่องราวต่างๆนะครับที่เป็นการผันเปลี่ยนไปของโลกวันพีซนะครับที่เกิดเรื่องวุ่นวายสุดๆเลยแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เป็นเรื่องน่าสงสัยจนถึงทุกวันนี้และยังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับในส่วนเนื้อเรื่องของวันพีซก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับปริศนาโลกแตกการตายนะครับของบิ๊กมัมกับไคโดว่าสรุปแล้ว2คนนี้เนี่ยตายจริงหรือเปล่านะครับถ้าหากเป็นการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยการที่โดนอะไรซัดแบบนั้นนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ต่อพวกพระเอกขนาดนั้นนะครับยังไงเนี่ยก็คงจะต้องไปพบกับยมพบาลแน่นอนแต่ว่าวันพีซนั้นนะครับไอ้เรื่องความตายเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ confirm ไม่ได้จริงๆเลยนะต้องแบบว่าพบศพจริงๆนะครับหรือเห็นฉากที่มันตายจริงๆเท่านั้นถึงจะเป็นการยืนยันได้อย่าง 100% แหละครับว่าตัวละครตัวนั้นตายเพราะมันเกิดเหตุการณ์หลายๆครั้งมากๆเลยในวันพีชที่ตัวละครที่มันควรจะตายก็ไม่ตายแม้กระทั่งตัวที่เป็นตัวประกอบนั้นยังไม่ตายเลยด้วยซ้ำอ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องปริศนาการตายของบิ๊กมัมกับไคโดซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่มันน่าสนใจนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเริ่มต้นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็มันมาจากมังงะวันพีชในตอนที่ 1064 นี่แหละครับโดยจะเป็นฉากที่พุดดิ้งนั้นถูกคุซันกับแวนออก้านะครับก็ปัจจุบันนี้ถูก confirm ว่าเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือจับตัวมานะครับด้วยความที่ว่าอยากจะได้พลังความสามารถไอ้สามตาเนี่ยของทางด้านของพุดดิ้งนะครับในการช่วยอ่านโพนิกีฟนะครับจึงทำให้พุดดิ้งนั้นก็เลยถูกจับเป็นตัวประกันซึ่งตอนที่ถูกจับอยู่เนี่ยไอ้เหล่าบรรดาลูกกระจอกลูกน้องของหนวดดำเนี่ยก็แซวหรือพูดแหละครับว่าบิ๊กมัมเนี่ยตายแล้วนะด้วยฝีมือของทาฟังก้ารออะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่พุดดิ้งนั้นนะครับก็ยังดูพอมันหน้ามันโหนกอยู่นะครับก็ feel แบบว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าแม่ใหญ่ยังอยู่แล้วก็นะครับพวกแกเนี่ยไม่มีทางทำอะไรแบบนี้แน่นอนจึงทำให้มันก็เลยเกิดประเด็นนี้คลุกกลุ่นมาอีกครั้งหนึ่งแหละครับสรุปแล้วบิ๊กมัมเนี่ยตายหรือไม่ตายกันแน่ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวเชื่อว่าพุดดิ้งเนี่ยเจ๊แกก็ไม่รู้หรอกว่าแม่ของเธอนั้นตายหรือเปล่าจะอยู่หรือว่าจะรอดนะครับแต่ด้วยความเป็นปกติแหละของคนเป็นลูกนะครับหรือในฐานะลูกเรือนะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่เห็นศพนะครับของแม่ของตัวเองจริงๆหรือกัปตันของตัวเองจริงๆแล้วก็นะครับก็ไม่มีทางอยู่แล้วที่จะเชื่อว่าแม่ของตนเองอย่างบิ๊กมัมนั้นจะตายลงไปนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยมันเป็น basic พื้นฐานอยู่แล้วคนเป็นลูกอะเนาะจะไปเชื่ออะไรง่ายๆแบบนั้นได้ยังไงอีกทั้งแม่ของเธอนั้นก็ใช่ว่าคนธรรมดานะครับเป็นไอตู่ไอดำไอป้อมไอแดงซะที่ไหนนะครับแต่เป็น4จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมนะครับที่มีหนังเหนียวสุดๆเลย มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผมพูดไปแหละว่าพุดดิ้งนั้นจะไม่เชื่อนะครับว่าแม่ของเธอนั้นจะตายอะไรแบบง่ายๆอย่างนี้แต่เอาจริงๆนะจากที่เห็นที่ถูกลอซัดไปขนาดนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามีโอกาสตายไหมจริงๆมันก็มีสูงเหมือนกันแหละนะโดนจับเต็นแบบนั้นนะครับแต่ด้วยสเกลพลังและการของคนระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชที่มันไม่ธรรมดานะครับกว่าคนปกตินะครับจึงทำให้มันก็เลยยังมีโอกาสรอดอยู่ส่วนประเด็นที่หลายคนแย้งมาจริงๆไม่แย้งหรอกก็เป็นข้อมูลและกันซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับคือหลายคนบอกว่าเนี่ยมันก็ยังมี Bible Card อยู่นี่ถ้าหากบิ๊กมัมนั้นจะรอดหรือว่าจะตายเนี่ยลูกๆบิ๊กมัมก็ควรจะรู้นะซึ่งแน่นอนนะครับหากมี Bible Card นะครับและหากบิ๊กมัมรอดหรือตายเนี่ยลูกๆรู้แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่มีการเปิดเผยมาก็คือก่อนหน้าเนี่ยมีการเปิดเผยแล้วครับว่าไอ้ Bible Card เนี่ยบิ๊กมัมเนี่ยไม่ได้ให้ลูกทุกคนนะเป็นเพราะว่านะครับมันจะมีผลกระทบนะครับกับ soul หรือวิญญาณนะครับที่อยู่บนเกาะโฮเค้กก็เลยจะให้นะครับแค่ลูกบางคนเท่านั้นนะครับซึ่งไอ้กฎเกณฑ์ที่ว่าจะให้ลูกคนไหนเนี่ยมันก็ยังดูงงๆอยู่นะสำหรับเจบิ๊กมัมนะครับอย่างง่ายๆเลยนะก็คือให้ Bible Card นะครับกับเปโรเปโรอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเป็นลูกชายคนโตของบ้านใช่ไหมแต่ไม่ให้นะครับกับสมูทตี้นะครับที่เป็น1ใน3แม่ทัพขนมหวานแต่ดันไปให้กับลอล่าซึ่งส่วนนี้มันก็ยังงงๆอยู่ว่าเจ๊แกไปเอามาตรฐานไหนเนี่ยในการแบบว่าจะให้ Bible Card กับใครนะครับก็เลยทำให้มันมีโอกาสสูงที่พุดดิ้งนั้นจะไม่มี Bible Card นะครับก็เลยทำให้เนี่ยพุดดิ้งนั้นก็ไม่น่าจะรู้นะครับสรุปแล้วแม่ใหญ่บิ๊กมัมนั้นจะตายหรือว่าจะรอดซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับที่ผ่านมาผ่านไปเนี่ยก็คงจะสงสัยแหละครับว่าทำไมเนี่ยการตายของตัวละครในเรื่องวันพีชหลายๆคนที่ติดตามวันพีชมาไม่ค่อยจะเชื่อเลยว่าตัวละครนั้นๆนะครับว่ามันจะตายจริงๆนะครับจริงๆมันก็มีสาเหตุนะเพราะว่าก่อนหน้านี้วันพีชที่ผมพูดไปแหละครับว่าเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะที่ตัวละครตัวไหนเนี่ยที่แบบว่าควรจะตายเลยคือเองตายแน่นอนเห็นแล้วยังไงก็ตายสุดท้ายก็สามารถรอดชีวิตมาได้แบบงงๆและยิ่งประเด็นของบิ๊กมัมนั้นนะครับที่มีการเกริ่นแบบลอยๆเลยครับว่าเนี่ยบิ๊กมัมตายเลยนะก็คือ feel แบบว่าลูกเรือกลุ่มหนวดดำบอกว่าบิ๊กมัมตายแล้วนะซึ่งถามว่าแปลกไหมจริงๆมันไม่แปลกนะที่พวกนั้นจะคิดว่าตายเพราะว่าพวกบิ๊กมัมไคโดพ่ายแพ้กับพวกลูฟี่นะครับที่วาโนะใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับคนระดับจักรพรรดิพ่ายแพ้ขนาดนั้นและก็หายไปเลยนะครับทุกคนก็ต้องคิดว่าทางด้านบิ๊กมัมกับไคโดนั้นต้องตายอยู่แล้วจะปล่อยให้พวกเด็กนะครับอย่างลูฟี่รอดมาได้อย่างไรใช่ไหมก็เลยไม่แปลกที่ทั่วโลกนั้นจะตีข่าวว่าบิ๊กมัมกับไคโดตายนะครับหรือที่เป็นประเด็นที่มันเกริ่นมาลอยๆแบบนี้อย่างเช่นประเด็นของซาโบก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเกริ่นลอยๆแหละว่าซาโบตายแล้วนะอะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วนะครับซาโบนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ไม่ได้ตายเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่สำคัญเลยว่าวันพีชนั้นหากไม่เห็นศพจริงๆแล้วเราก็จะไปตีหรือ confirm ว่าตายเนี่ยคงเป็นอะไรที่มันยากมากๆเพราะตอนนี้มันเป็นได้2ฝั่งเลยนะครับก็คือจะรอดหรือว่าจะตายนะครับเพราะว่าตอนที่บิ๊กมัมกับไคโดโดนเนี่ยมันก็คือโดนหนักทั้งคู่เลยโดนโจมตีด้วยพลังที่รุนแรงนะครับและก็หล่นลงไปนะครับที่ชั้นลาวานะครับซึ่งส่วนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับชั้นลาวาชั้นแมกมาพวกเนี้ยปกติแล้วเนื้อคนปกติเนี่ยไม่มีทางรอดนะครับแต่พอดีมันเป็นเนื้อของไคโดกับบิ๊กมัมไง อีกทั้งนะครับการใช้ฮาคินั้นก็สามารถป้องกันนะครับพวกลาวาพวกแมกมาได้นะครับหากแบบว่าร่างกายนั้นถูกไอเนี่ยในการโจมตีเข้ามานะครับก็เลยทำให้มันก็ยังเปิดโอกาสให้ไคโดกับบิ๊กมัมนั้นยังรอดชีวิตอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งฝั่งของไคโดการที่อาจารย์โอดาเขียนให้นะครับยามาโตะนั้นยังอยู่วาโนะมันก็ยังสามารถเขียนเชื่อมโยงได้ไงว่ายามาโตะนั้นอาจจะเป็นคนไปเจอไคโดที่วาโนะก็ได้นะครับเพราะทุกอย่างนั้นก็ยังเขียนกำกวมอยู่นะครับโอเคคลิปนี้เนี่ยอาจจะจั่วไว้ว่านะครับประเด็นการตายของบิ๊กมัมกับไคโดนะครับแต่เราจะพูดบิ๊กมัมเป็นส่วนใหญ่นะครับไคโดพูดนิดเดียวแต่ในท้ายที่สุดแล้วอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าตอนเนี้ยทางด้านของวันพีชนั้นนะครับอาจารย์โอดาดำเนินเนื้อเรื่องไวมากๆเลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีการที่ตัวละครระดับจักรพรรดินั้นจะอยู่หรือว่าจะตายนะครับถ้าอาจารย์แกนั้นต้องการให้ตายจริงๆเชื่อว่าอาจารย์แกก็ต้องเขียนมาอย่างชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สำคัญแต่การที่เขียนให้กำกวมแบบนี้มันก็เลยมีโอกาสสูงไงที่บิ๊กมัมกับไคโดนั้นอาจจะยังรอดชีวิตอยู่นะครับและอาจจะกลับมาในอนาคตซึ่งจะกลับมา 100% หรือเปล่าหรืออะไรหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังอยู่ที่อาจารย์แหละครับว่าจะเอายังไงนะครับเพราะมันเขียนได้ทั้ง2แง่มุมเลยณตอนนี้นะครับหากไคโดกับบิ๊กมัมรอดโดยส่วนตัวผมเชียร์ให้เป็นส่วนนี้นะเพราะว่าจะทำให้เนื้อเรื่องวันพีชในช่วงท้ายๆนั้นก็จะมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยังมีคนระดับจักรพรรดิเหลือรอดอยู่อะไรประมาณแบบนี้แต่โอเคถ้าจะตายนั้นก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าตายได้ยังไงนะครับเพราะว่าโอ้ก็โดนหนักแบบนั้นนะครับมันก็สมควรที่ตายเหมือนกันนะสำหรับไคโดกับบิ๊กมัมนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคิดว่าไคโดกับบิ๊กมัมนั้นนะครับจะตายหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจและเชื่อว่าหลายคนนั้นก็เฝ้ารอดูแหละครับว่าสรุปแล้วบิ๊กมัมนั้นจะอยู่หรือว่าจะตายนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับไม่ได้ปิดกั้นอยู่และการแสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครั